สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าค่ะสำหรับวันนี้อยู่กับดิฉันณัฐการเอี่ยมชมเป็นผู้รายงานข่าวค่ะ โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เปิดโครงการส่งเสริมพัฒนางานอาชีพ ประจำปี 2565 โดยไฮไลท์ของงานอยู่ที่การประกวดแข่งขันชุดรีไซเคิลของนักเรียนในแต่ละระดับชั้นค่ะ เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2565 ที่โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นายภาสกรปิ่นชัชวาล ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมและพัฒนางานอาชีพ ประจำปี 2565 โดยมีคณะผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน เข้าร่วมโครงการดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกัน นายภาสกรปิ่นชัชวาล ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวว่า ด้วยกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ เห็นความสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนานักเรียน ให้สามารถเรียนรู้ มีทักษะ กระบวนการคิดประยุกต์ความรู้ แก้ไขปัญหา และพัฒนาตนเองไปสู่อาชีพในอนาคต มีเจตคติที่ดีต่ออาชีพทางกลุ่มสาระการงานอาชีพ จึงได้จัดโครงการส่งเสริมและพัฒนางานอาชีพ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้นักเรียนฝึกทักษะกระบวนการคิด การจัดการ และนำมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนางานอาชีพ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเห็นแนวทางในการประกอบอาชีพ และรักในการทำงาน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความตระหนักและเห็นคุณค่าของงานอาชีพ ในโครงการได้มีการจัดกิจกรรม 3 กิจกรรมซึ่งประกอบด้วยกิจกรรมที่ 1 กิจกรรมประกวดแข่งขัน บายสีปากชาม แบ่งการแข่งขันออกเป็น 2 ระดับชั้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมประกวดแข่งขันชุดรีไซเคิล แบ่งการแข่งขันออกเป็น 2 ระดับชั้น คือระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย กิจกรรมที่ 3 กิจกรรมการงานอาชีพหรรษา ซึ่งประกอบด้วยฐาน 5 ฐานฐานที่ 1 ร้อยสายคล้องแมส ฐานที่ 2 ดอกไม้ประดิษฐ์ ฐานที่ 3 สบู่เหลวอเนกประสงค์ ฐานที่ 4 น้ำยาล้างจาน ฐานที่ 5 ตักไข่คุณครู และตลาดนัดกงก้น ซึ่งจัดในช่วงพักกลางวันของนักเรียน โดยนายภาสกรปิ่นชัชวาล ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวต่อว่า อาชีพเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักเรียนทุกคน การที่นักเรียนได้มาเรียนรู้ในสถานศึกษา เป็นการนำความรู้ส่วนหนึ่งไปใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคต การส่งเสริมและพัฒนานักเรียนให้สามารถเรียนรู้ มีทักษะกระบวนการคิด ประยุกต์ความรู้ แก้ไขปัญหาและพัฒนาตนเองไปสู่อาชีพในอนาคต มีเจตคติที่ดีต่ออาชีพ ทางโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องนี้ และพร้อมที่จะสนับสนุนนักเรียนทุกคนให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างพอเพียง จากนั้นนายภาสกร ปิ่นชัชวาลผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้เป็นประธานมอบรางวัลการประกวดประเภทต่างๆ และที่เป็นไฮไลท์ของกิจกรรมในวันนี้ คือการประกวดชุดรีไซเคิลของนักเรียนในแต่ละสายชั้น โดยนักเรียนที่เข้าประกวดได้ตกแต่งชุดที่เข้าประกวดอย่างสวยงาม โดยมีการนำวัสดุที่เหลือใช้ เช่นถุงพลาสติก กระดาษ หลอดดูดน้ำ มาตกแต่งและมีการเดินโชว์ไปรอบงาน ซึ่งเรียกเสียงเฮจากคณะครูและนักเรียนที่เข้าร่วมงานเป็นอย่างมาก สำหรับโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นโรงเรียนหนึ่งในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นโรงเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ปัจจุบันนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี มีนโยบายในการสนับสนุนการจัดการศึกษาของโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นโรงเรียนในระดับแนวหน้า โดยมีเป้าหมายของการพัฒนาการศึกษาไปสู่ระดับแนวหน้าในระดับจังหวัด และเทียบเคียงคุณภาพผลสัมฤทธิ์ในระดับประเทศ คือการจัดการศึกษา อบรมตามความพร้อม ความเหมาะสม และความต้องการภายในท้องถิ่น โดยการจัดการศึกษาให้ได้รับการพัฒนาทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคมและสติปัญญา เพื่อให้สอดคล้องกับการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้มีศักยภาพตามกรอบของการปฏิรูปการศึกษา นอกจากนั้นยังจัดการบริการและส่งเสริมสนับสนุน พัฒนาความรู้ ทักษะในด้านการประกอบอาชีพแก่ประชาชน ด้านกีฬานันทนาการ กิจกรรมให้กับเด็กและเยาวชน ตลอดจนประชาชนทั่วไป รวมทั้งด้านกิจกรรมส่งเสริม อนุรักษ์ ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม จารีตประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี มีนโยบายสนับสนุนการจัดการศึกษาของโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อให้พัฒนาไปสู่แนวหน้าของจังหวัดลพบุรี ทั้งนี้นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี มีแนวคิดและนโยบายในการสนับสนุนให้นักเรียนในสังกัดเทศบาลทั้ง 5 แห่ง จะต้องได้รับการส่งเสริมอย่างทั่วถึง และสอดคล้องตามศักยภาพของตัวเด็กเอง ทั้งในด้านวิชาการและด้านทักษะชีวิต เพื่อให้เด็กพัฒนาตนเองตามความถนัด โดยให้การสนับสนุนงบประมาณให้กับโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีอีก 5 แห่ง ซึ่งประกอบด้วย โรงเรียนเทศบาล 1 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี และโรงเรียนเทศบาล 5 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี รวมทั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรี ในการพัฒนาด้านต่างๆ ให้ก้าวสู่แนวหน้า เช่นด้านโครงสร้างพื้นฐาน พัฒนาให้โรงเรียนมีวัสดุอุปกรณ์ สถานที่เหมาะสม ส่งเสริมการเรียนรู้ มีห้องเรียนอัจฉริยะ มีห้องปฏิบัติการ แหล่งเรียนรู้ วิชาทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ด้านภาษา และคุณธรรมจริยธรรม ด้านส่งเสริมการศึกษา เน้นการพัฒนาหลักสูตร เช่นเพิ่มทักษะด้านต่างๆ เน้นการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ และด้านการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วม โดยส่งเสริมสนับสนุนให้คนในชุมชน เอกชน ครอบครัว วัด และโรงเรียนมีส่วนร่วมดูแลส่งเสริมการพัฒนาการศึกษาในพื้นที่ โดยสำคัญที่ต้องมุ่งเน้นควบคู่กันคือ การสร้างคุณสมบัติของเด็กที่พึงประสงค์ ได้แก่ อดทน มีวินัย รับผิดชอบ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ กตัญญู และสำนึกรักท้องถิ่น ตลอดหลายปีที่ผ่านมาทางเทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ มีความพยายามที่จะจัดการศึกษาด้วยความเสมอภาคเท่าเทียม และครอบคลุมทุกรูปแบบ ทั้งการศึกษาในระบบ นอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย โดยไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง จากการทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต พัฒนาคุณภาพการศึกษา ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี เด็กในพื้นที่รับผิดชอบทุกคน ต้องได้รับโอกาสในการพัฒนาศักยภาพของตนเอง ได้อย่างเท่าเทียมกันทุกคน โดยเทศบาลเมืองลพบุรี ตั้งเป้าหมายในปีงบประมาณ 2566 โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นโรงเรียนที่ได้มาตรฐาน ก้าวสู่ความเป็นเลิศ ทั้งในด้านวิชาการ และด้านทักษะชีวิต
นะคะทีมต่อไปทีมที่ 4 นะคะ ได้แก่เด็กหญิง และทีมต่อไปทีมที่ ได้แก่นางสาวชนทิชาสงวนพนม นางสาวสมิธิดาคมขำ นางสาววันชนกสายคงดี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 เด็กหญิงธัญกรสังลอย นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/2 ค่ะ สวยสดงดงาม ทีมที่ 8 ทีมต่อไปนะคะ นายชาตินักรบ สำลีงาม นายพงษ์ปนศลามเงิน และนายภัทรชนนจันเดชา นักเรียนชั้นม.4/1 ค่ะ อันนี้ทีมชายล้วนนะ ทีมชายล้วน โอ้โห
ก่อนจากกันในวันนี้ รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบพระคุณ นายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุน รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมข่าวสวัสดีค่ะ